รีวิว เวนอมมหาศึกอสูรอหังการ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องประชาชนทุกคนกันด้วยนะครับ กลับมากับการรีวิวหนังในรอบ สองถึงสาม อาทิตย์ของ OatArtist ครับ กันหนังที่ผมนี่คนจริง Day One กับมันเลยครับ กับเวนอมครับ ซึ่งผมต้องขอพูดตรงๆเลยว่ามันดีที่สุดในไตรภาคแล้วครับ เป็นภาคที่แบบ มันเป็นการจบบทบาทเวนอมของทอมฮาร์ดี้ได้อย่างสวยงามครับ ซึ่งผมต้องพูดตรงๆตรงนี้เลยนะว่าบางอย่างที่เราคาดหวังกับมัน บางอย่างที่เราคิดว่ามันจะมีคิดว่ามันจะว้าว หรือเราจะได้กรี๊ดในโรงเนี่ย มันก็ไม่มีแบบนั้น ซึ่งก็เป็นสิ่งที่ผิดหวังกันไป แล้วก็เป็นจุดที่ผมหักคะแนนมันไป ส่วนเรื่องคะแนนเนี่ย เดี๋ยวเราค่อยมาพูดกันตอนจบคลิปนะครับ แต่สิ่งที่เราต้องรีวิวกันเนี่ย อย่างแรกเลย เนื้อหา เนื้อหาภาคนี้ผมมองเลยว่าการดำเนินเนื้อเรื่องเนี่ย ถือว่ากระชับและเร็วดี แล้วมันก็ดูเพลินๆเลยนะเพลินจนแบบไอ้หนึ่งชั่วโมงห้าสิบนาทีเนี่ย มันดูผ่านไปเร็วมาก เร็วจนแบบเฮ้ยท้ายเครดิตมึงยังกูยังรู้สึกว่าแม่งนานกว่าตัวหนังอีกอะ แล้วก็ทางด้านของฉากแอคชั่น ไม่พูดไม่ได้ เพราะว่าเรื่องฉากแอคชั่นเนี่ยมันก็ต้องพูดถึง ซี จี ด้วย ซี จี เนี่ยดีมากครับ ภาคนี้ส่วนฉากแอคชั่นเนี่ยบอกเลยว่าโคตรดุเดือดเลยทีเดียวครับ หนังเนี่ยมันจะค่อยๆบิวนะจากแบบความมันนิดๆนิดๆแล้วมันแบบโอ้โหตู้มเดียวแบบตอนตอนท้ายเรื่องอะท่านผู้ชมผมบอกเลยว่าโอ้โห โคตรสุดอะแล้วเวนอมภาคเนี้ยคือเอ่อมันจะมีหลากหลากหลายเนาะอ่าหลากหลายแบบของซินไบโอตมีหลากหลายเวนอมก็ว่ากันไปซึ่งไอจุดเนี้ยไอฉากแอคชั่นเนี่ยมันทำให้ผมนึกถึงเกมเกมหนึ่งอย่าง Marvel Spider-Man ครับซึ่งเนี่ยโอ้โห ผมผมดูหนังเวนอมภาคสามเนี่ยทำให้ผมนึกถึงเกมนี้เลยนะพูดตรงๆอ่าอารมณ์ประมาณนั้นเลยสำหรับผมอ่ะทั้งอาวุธความสามารถแบบซินไบโอตต่างๆที่มันแตกต่างกันไปนะครับซึ่งขอไปพูดว่ามันเป็นตัวไหนอะไรยังไงนะครับลองไปดูกันเองซึ่งสำหรับจุดนี้บางคนอาจจะว้าวแต่สำหรับผมไม่ว้าวเท่าไหร่แต่ถือว่าแปลกตาดีอ่ะ พอเราพูดถึงฉากแอคชั่นแล้วเนี่ยเราต้องพูดถึงตัวร้ายอย่างนาวซึ่งเขาเรียกว่าเป็นราชาราชันซินไบโอตเลยก็ว่าได้เป็นผู้ที่ครอบครองดาบเนโคซอสไอ้ดาบที่ฆ่าเทพได้ในทอสีครับอ่าเจ้าของดาบเล่มนั้น ซึ่งผมต้องบอกเลยว่าตัวละครนี้ยัง แม่งยังไม่สุดนะอ่าแบบพูดแบบไม่สปอยนะมึงยังไม่สุดเท่าไหร่มันยังไม่เท่าไหร่อ่ะเอาว่ากันง่ายๆแต่ถึงแม้ว่าตัวนาวเนี่ยมันจะไม่เท่าไหร่ แต่ตัวลูกสมุนลูกกระจอกมันเนี่ยโหดมากครับไอ จะเรียกมันตัวอะไรดีเรียกบักกระปอมแล้วกันไอ้บักกระปอมตัวเนี้ยแม่ง โคตรโหดโคตรอันตรายถ้าท่านผู้ชมไปดูนะหรือยังไม่ได้ดูนะให้นึกถึงว่าสำหรับผมอ่ะผมนึกถึง Sentinel ใน X-Men Day of Future Past เลยไอ้ตัวเนี้ยไอ้บักกระปอมตัวเนี้ยทำให้ผมนึกถึง Sentinel เลยนะมันให้ความรู้สึกว่าแบบเฮ้ยเรามีความหวังที่จะชนะมันว่ะแต่มันเป็นความหวังที่แม่งแบบ มันเป็นความหวังที่เหมือนมันจะแทบไม่มีอ่ะแม่งโคตรจะสิ้นหวังไร้ทางสู้อ่ะเออมันอารมณ์ประมาณนั้นเลยนะแต่ก็ถ้าเปรียบเทียบกันอันไหนสิ้นหวังกว่ากัน X-Men สิ้นหวังกว่านะ X-Men จะอินกว่าแต่เรื่องนี้เราเราก็อินแหละแต่ก็อินน้อยกว่าอ่ะพอเราพูดถึงเรื่องอินมันก็โยงมาเรื่องต่อไปที่ผมจะพูดเลยคือฉากดราม่าครับอย่างที่เรารู้ๆกันนะครับว่า Venom สามเนี่ยมันเป็นการปิดจ็อบตบจบไตรภาคของ Venom กันแล้วของฉบับทอมฮาร์ดี้ซึ่งตัวหนังเนี่ยมันก็จะบิ้วให้เราอินกับตัวละครกับความผูกพันของ Venom กับตัวเอ็ดดี้บร็อกที่จากที่เขาเรียกว่าเรียกเป็นปรสิตในร่างกายจนอยู่กันมาทุกช่วงของชีวิตจงเรียกเป็นเพื่อนสนิทเรียกเป็นเพื่อนรักกันเลยก็ว่าได้แต่ผมมองว่า ภาคหนึ่งกับภาคสอง เราไม่ได้อินกับมันขนาดนั้นพอมาถึงภาคสามเนี่ยภาคสามก็ทำได้ดีนะแต่ไอ้ภาคก่อนหน้านี้เราไม่ได้อินกับมันขนาดนั้นไงมันเลยทำให้จุดจุดเนี้ยตอนที่เขาบิ้วไอ้ฉากดราม่าเนี่ย มันเลยมันก็อินแต่มันอินไม่สุดพอมันอินไม่สุดมันก็ มันก็ยังไงยังไงเนาะแอบเสียดายนะเพราะภาคสามเขาทำดีแต่ไอ้ภาคก่อนหน้านี้คือ ภาคหนึ่งเนี่ยโอเคอยู่ภาคสองนี่อย่าไปพูดถึงมันภาคสามนี่ผมถึงยกให้ว่ามันคือ the best the best สุดในไตรภาค ซึ่งก็ แอบเสียดายนะเขาบิ้วบิ้วมาดี แต่ภาคก่อนหน้านี้มันเลยทำให้เราอินไม่สุดครับแล้วก็ทางด้านของฉากตลกอ่ะฉากตลกคือ ไม่นึกว่าทางด้านของ Venom จะทำออกมาได้ดีเป็นฉากตลกที่เขาเรียกว่าเรียกสีสันแล้วก็คลายเครียดให้กับตัวหนังได้ดีนะครับคือฉากตลกเนี่ยเข้ามาในจังหวะที่ผมมองว่ามันมันดีพอดีเลยมันไม่มากแล้วก็ไม่น้อยเกินไปในจุดจุดนี้นะครับแล้วก็สิ่งสำคัญที่สุดที่ท่านผู้ชมทุกคนต้องรอคอยครับกับฉากท้ายเครดิตครับ ฉากท้ายเครดิตหนังเรื่องนี้นะครับมีสองท้ายเครดิตซึ่งสองท้ายเครดิตนี้ถามว่าสำคัญไหม สำคัญครับฉากท้ายเครดิตแรกขอพูดแบบไม่สปอยมันจะเป็นการเหมือนสานต่อเรื่องราวต่อไปของ Venom นะครับแต่สานต่อไงอันนี้ขอไม่สปอยนะครับและทางด้านของท้ายเครดิตที่สองเนี่ยมันดูเหมือนจะไม่มีอะไรนะครับแต่ถ้าดูดีๆเนี่ย มันเหมือนเป็นเหตุผลที่ทำให้เขาเรียกว่าตัวละคร Venom จะได้ไปต่อในอนาคตเป็นเหตุผลที่จะทำให้มันมีความ make sense มากขึ้นในอนาคตนะครับหนัง Venom เนี่ย ภาคสามนะผมให้คะแนนสุทธิโดยรวมไปที่แปดเต็มสิบ ผมต้องบอกเลยว่าอย่างที่บอกไปผมหักไปบางจุดที่มันยังไงยังไงก็ไม่รู้แล้วก็ในจุดที่ผมคาดหวังอยากจะให้มันมีแบบเขาเรียกว่าเห็นหลายสื่อเขารีวิวว่ามันว้าวมันกรี๊ดมากแต่สำหรับผมเราเราหวังเยอะไงเราคิดว่ามันจะมีอะไรมากกว่านั้นแต่พอเราเข้าไปดูเอ้า ไม่เห็นมีอะไรเลยแล้วบางจุดมันก็จบแบบอีหยังอีหยังแต่โดยรวมเราก็พอที่จะตีความเราเข้าใจมันได้แต่ทั้งหมดทั้งมวลที่ผมพูดมานะครับผมก็ ถือว่า Venom The Last Dance ภาคเนี้ย ภาค สาม นี้นะครับ ก็อยากจะแนะนำให้ท่านผู้ชมเนี่ย ไปรับชมด้วยตาตัวเองในโรงภาพยนตร์นะครับ ซึ่งต้องบอกเลยว่าผมไปดู Day One เนี่ย คนเต็มโรงเลย ผมนั่งแถวไออะท่านผู้ชม ผมเกือบตาแตก ผมแหงนแบบแหงนหน้าแบบ อีกคืออีกไม่กี่ไม่อีกไม่กี่แถวอะ คือผมนั่งหน้าโรงแล้ว แต่คือแบบมันคือพากย์ไทยไง ผมขี้เกียจอ่านซับ มันก็เป็นอีกหนังเรื่องนึงที่ผมบอกเลยว่าทรงคุณค่าแก่การดูในโรงภาพยนตร์นะครับ เสียงกระหึ่มมาก แล้วก็เสียง sound effect เสียงแบบประกอบฉากถือว่าทำออกมาได้ดีเยี่ยมครับ ส่วนที่ผมจะบอกก่อนที่ผมจะพูดปิดคลิปนะครับ ก็คือนี่จะเป็นสกู๊ปพิเศษที่เรียกว่าเป็นสกู๊ปแรกเลยดีกว่า ที่เราจะแบ่งการรีวิวเป็นสอง part นะครับ อันนี้คือ part แรกนะ part แรกคือการรีวิวแบบไม่ spoil แต่ part ที่สองต่อไปที่ผมจะลงในอาทิตย์หน้าเนี่ย คือจะเกี่ยวกับการที่เราจะมาพูดคุยท้ายเครดิตกันแบบ spoil เลย แบบพูดกันแบบโจ่งแจ้งเลยว่าท้ายเครดิตหนึ่งมันเป็นยังไง ท้ายเครดิตสองมันเป็นยังไง แล้วเราก็มาพูดคุยวิเคราะห์กันว่า เอ้ย ตัวละครอย่างเวนอมในอนาคตเนี่ย มันจะเป็นอย่างไร มันจะมีบทบาทสำคัญมากแค่ไหนต่อ Spider-Verse ต่อไอ้ Marvel Sony อะไรพวกนี้นะครับ ก็ว่ากันไปสำหรับวันนี้ผมก็มีเพียงเท่านี้ครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ OatArtist กันด้วยนะครับ ขอตัวลาไปก่อนครับ
สวัสดีครับ
โอ้ย ผมจะทำเสียงเหมือนวีนอมทำไมวะ